นี่ผู้จัดการป่านนี้นางฟิล์มมันยังไม่มาเลยนะจะให้ขึ้นโชว์หน้าร้อนๆอย่างเงี้ยเหรอ
เอ๊ะนี่ไงฉันก็กำลังติดต่อมันอยู่นี่ไงล่ะ
โอ๊ยเร็วๆนะฉันขี้เกียจรอนานอ่ะ
เอ๊ะนางฟินนี่ชักเหลวไหลใหญ่แล้วนะ
นี่ผู้จัดการถ้าฉันไม่ได้แต่งหน้าฉันไม่ขึ้นโชว์จริงๆด้วยนะ
นางฟินนี่นางฟิน เหลวไหลมากเลย
มาหรือยังละป่านเนี้ย
มันไม่รู้มันติดนะสิแต่มันไม่รับอ่ะ เอ๊ะทำยังไง ดูสิโชว์ก็จะเล่นอยู่นะ
สวัสดีค่ะ เจ๊ฟินส่งฉันมาแต่งหน้าแทนค่ะ
ว่าไงนะ นางฟินส่งเหรอ มาเร็วๆเลยมานี่มาเร็วๆเลย นั่งตรงนี้ แต่งหน้านี่ซูซี่ เครื่องสำอางเธอทำให้ดีๆเลยนะแต่งให้ดีๆแต่งให้สวยๆถ้าเธอแต่งดีฉันจะจ้างเธอแทนมันเหลวไหลมากนางฟินเนี่ย
รองพื้นให้มันเนียนๆหน่อยนะเจ๊ฟินอะรองพื้นทีอะหนาเตอะโอ๊ยยิ้มทีอะหลุดเป็นกระบิเบื่อ
ฉันทำที่สุดฝีมือเลยค่ะ
โชว์อีกชุดหนึ่งเนี่ยเร็วสิ
นี่เธออย่าเพิ่งแต่งหน้าเดี๋ยวก่อนให้ซูซี่เปลี่ยนชุดก่อน
เธอ
หล่อนถุงน่องเนี่ยมันขาดเป็นรูโหว่แบบนี้เห็นไหมอันนี้ก็ขาดอันนี้ก็ขาดนี่ก็ขาดนี่ก็ขาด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 แบบนี้ไปหมดเลยอ่ะเอาไปให้พ้นหูพ้นตาฉันเลยนะ ไปซื้อมาใหม่เลยไม่งั้นอ่ะฉันไม่ใส่จริงๆด้วย
แต่ว่า
ไม่มีแต่ อ๋อ นี่แกเด็กใหม่ละสินะถึงได้มามีแต่กับฉันเนี่ย ไปเลยรีบไปเลย
โอ้ยขาดรูนิดเดียวเอง นี่ใส่ทับกัน 2-3 คู่นี่ก็ใช้ได้แล้วกว่าจะไปซื้อตั้งครึ่งชั่วโมงแน่ เดี๋ยวออกไปถ่ายรูปไม่ทันนะเมื่อกี้นี่เห็นแขกฝรั่งมาแล้วท่าทางจะติดหนักด้วย เอ๊หรือว่าจะให้ฉันออกไปซื้อดี
ต้องแล้วเดี๋ยวฉันใส่ไปก่อนก็ได้ นี่แต่ว่าอย่าลืมนะจะต้องซื้อใหม่ฉันด้วยไม่งั้นฉันไม่ยอมจริงด้วย ดีเรื่อง แกไปเอารองเท้ามาให้ฉันหรือยังอ่ะ จ้าเดี๋ยวส้มไปเอาให้เดี๋ยวนี้จ้ะ อ๋อแล้วไปเอาน้ำส้มคั้นที่หน้าบาร์ให้ฉันแก้วหนึ่งด้วยนะ ตกลงจะให้ส้มไปเอาน้ำส้มหรือว่าไปเอารองเท้าดีจ๊ะ นี่แก ฉันสั่งให้แกทำอะไรอ่ะแกก็ต้องทำแกรู้ไหมถ้าที่เนี่ยไม่มีฉันสักคนอ่ะพวกแกทุกคนอ่ะก็จะไม่มีงานทำ ไปเอามา แหมถ้าได้น้ำส้มคั้นอีกสักแก้วหนึ่งก็คงจะดีสินะ
นี่พวกเธอให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวฉันจะมาเช็คอีกทีหนึ่ง ซูซี่ วันนี้นะเราจะมีแขกระดับ VIP เข้ามานะเพียบเลยเธอพร้อมหรือยัง
โอ้โหได้เลยค่ะผู้จัดการ
เธอเป็นอะไร เป็นอะไร
อุ้ยสงสัยจะเป็น ยำปูเค็มเมื่อกลางวันนะคะผู้จัดการ
เอากินอะไรทำไมไม่รู้จักระวังไปเร็วๆเลยจัดการอะไรให้เรียบร้อย แปลกๆงานยิ่งเต็มไปหมดเลย
นางกุหลาบคืนนี้เธอช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
ก็คืนนี้แม่ฉันป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลฉันน่ะไม่มีสมาธิจะขึ้นโชว์เลยอ่ะช่วยฉันหน่อยนะ
แต่ว่า
อะไรอย่างงี้ นี่ไม่ต้องมีคำว่าแต่ฉันนะให้เธอเลยอันนี้นะเป็นค่าแรงของเธอแล้วก็ค่าที่ขึ้นโชว์อ่ะเธอเอาไปทั้งหมดเลยนี่แล้วอย่าลืมบอกผู้จัดการนะว่าแม่ฉันน่ะป่วยจริงๆฉันต้องไปเยี่ยมนะขอบคุณใจมากจ้ะ
ซูซี่
มีอะไรเหรอผู้จัดการ
เนี่ยครับนางโชว์มีอะไรเหรอครับ
มีอะไรเหรอ
นี่ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนจะเอาคนของผมไปไหนใจเย็นๆ
สะดิดสะดิ้งไป
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ มีอะไรฮะ
นางกุหลาบอยู่ไหน
หนูไม่รู้อ่ะ
มันอยู่ไหน
หนูไม่รู้จริงอะค่ะ
ใจเย็น
พี่จะตบหนูให้ตายหนูก็ไม่รู้ ก็มา2 วันก่อนอีกุหลาบมันขึ้นแทนอ่ะพี่ตบหนูให้ตายหนูก็ไม่รู้ถามผู้จัดการดูดิ
จริงครับจริงครับวันนั้น กุหลาบเขาขึ้นแทนซูซี่ครับเขาเคยแทนกันฮะวันนั้นคุณทรงพลยังมายังเรียกกุหลาบไปนั่งที่โต๊ะตั้งนานนะครับ
แล้วหน้าตามเป็นยังไง มีรูปถ่ายแล้วมีประวัติมันหรือเปล่า
ประวัติไม่มีครับแต่ รูปร่างก็สูงๆนะครับแล้วก็ หน้าตาก็โอเคครับ
ถ้านางกุหลาบมาทำงานนะ แกรีบติดต่อฉันด่วนเลย
โอเคครับครับครับผมขอตัวก่อนนะครับ